ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หนุมานมหาปราบหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นับว่าเป็นหนุมานรุ่นแรกของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ จังหวัดระยอง จากตำนานต้นตำรับหนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารกุล สืบทอดสู่หนุมานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ และสืบสานมายังหนุมานมหาปราบหลวงพ่อสาคร รายได้จากการบูชาหนุมาน สร้างกำแพงวัดหนองกลับ ในงานกฐินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ทายาทสืบสานแห่งพุทธาคมของหลวงปู่ทิม ได้มีดำริให้จัดสร้างหนุมานขึ้น เพื่อแจกแก่ผู้ร่วมทำบุญกฐินในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้ โดยให้ทำตามรูปแบบเดิมของหลวงปู่ทิมคือหนุมานนั่งยอง ในลักษณะเตรียมพร้อมลุกขึ้นต่อสู้อยู่เสมอ แค่ต้องการให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของวัดหนองกลับ และที่สำคัญทำได้งดงามที่สุดครบถ้วน ทั้งศาสตร์และศิลป์ ซึ่งถือเป็นการจัดสร้างหนุมานลอยองค์ครั้งแรกของหลวงพ่อสาคร และหลวงพ่อสาครเองท่านเป็นผู้มีกำเนิดวันเดียวกับหนุมานคือวันอังคารเดือนสามปีขาน ว่ากันว่าบุคคลที่มีดวงกำเนิดเช่นนี้เป็นผู้มีตบะเดชะ ได้โฉลกกับการสร้างปลุกเสกหนุมานอย่างยิ่ง ใช้รูปแบบหนุมานนั่งยองเหมือนหนุมานของหลวงปู่ทิมผู้เป็นอาจารย์ แต่เพิ่มเติมรูปแบบหนุมานมีเอกลักษณ์เฉพาะของหลวงพ่อสาคร โดยมือทั้งสองข้างวางที่หัวเข่า เท้าทั้งสองข้างวางบนหินและหางพันรอบ ที่ฐานทรงกลมขนาด หนึ่งจุดสองห้า เซนติเมตร ด้านหน้าเมียขระหนุมานะ คือหัวใจหนุมาน ด้านหลังเมียขระณสังสตัง คือกำลังหนุมาน วัดรวมขนาดสูงจากฐานถึงยอด สองจุดเจ็ด เซนติเมตร หนุมานของวัดหนองกลับจัดสร้างและปลุกเสกตามตำราของหลวงปู่ทิม กำหนดเสกห้าเสาร์ห้าอังคาร เพื่อให้หนุมานมีฤทธิ์เดชะสูงสุด หลวงพ่อสาครจึงได้ปลุกเสกเดี่ยว โดยนั่งทับสรรพวุธต่างๆ เช่น มีดหอกปืน เป็นการถือเคล็ดให้หนุมานข่มอาวุธ ซึ่งเป็นวิธีการปลุกสร้างแบบเดียวกันกับหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว ใช้ปลุกเสกลิง เพื่อให้หนุมานมีฤทธิ์เดชาอานุภาพสูงสุด ก่อนการปลุกเสกนั้น ท่านได้ทำพิธีชุบตัวหนุมาน ด้วยศรนารายณ์เป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน ในพระอุโบสถวัดหนองกลับ โดยหนุมานทั้งหมด หลวงพ่อสาครได้กำหนดให้ใช้น้ำพุทธมนต์และน้ำว่านร้อยแปดมาแช่ เช่น ว่านหนุมานนั่งแท่ง ว่านเพชรหลีก ว่านหนุมานประสานกาย ว่านนิลทัพ ว่านห้าร้อยนาง ว่านเพชรคง ว่านพันโบก ว่านพระเจ้าห้าพระองค์ ว่านชัยมงคล ว่านทรหด ว่านขุนแผน ว่านมหาเมฆ ว่านมหาหงส์ ว่านเถาวัลย์หลง เป็นต้น และใบไม่รู้นอนเจ็ดชนิด ได้แก่ ใบระงับ ใบผักกระเฉด ใบกระทืบยอด หญ้าใต้ใบ ใบชุ่มเห็ด ใบสมิ และแคขาว เพื่อถือเคล็ดของความไม่รู้จักนอน ไม่รู้จักตาย เหมือนหนุมาน หลังเสร็จสิ้นพิธีชุบตัวหนุมานแล้ว ได้ทำพิธีอุดผงที่ใต้ฐานของหนุมานที่เจาะรูไว้ ด้วยผงพายกุมารหลวงปู่ทิม ผงพุทธคุณ หินเขี้ยวหนุมาน ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดป่าช้า ดินเจ็ดหุบเขา ดินเจ็ดโบสถ์ ดินเจ็ดเสมา ดินเจ็ดปวก ดินสี่สมุทร ดินเก้าป่าเก้าเขา ดินเก้าหนองใหญ่ สีผึ้งคุมพล น้ำมันเสือโคร่ง เสือดาว เสือดำ หมีดำแดง ผงงาช้าง ผสมรวมกับว่านร้อยแปดที่อุดใต้ฐานของหนุมานทุกตน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่